ไงจ๊ะเพื่อนๆ วันนี้มีอะไรหวานๆมาฝากกับ episode ใหม่ล่าสุดของเรา ช็อกโกแลตฟองดูจะน่ากินขนาดไหน ไปสนุกกันเลย <laughs> หอเธอ ดูนั่นสิ หุยน่ากินชะมัดเลยอะ <gasps> ทรีซี่มันยอดมากอะ อืม พวกเธอเห็นจากนั้นแล้วก็อยากจะกินช็อกโกแลตขึ้นมาเลยล่ะสิ แล้วนั่นอะไรอ่ะ <gasps> สนิเกอร์เหรออืม อร่อยจังเลย เฮ้ย ผู้บรรยายเริ่มหิวแล้ว เออ นี่อะไรอ่ะ เออฉันคิดว่าฉันน่าจะรู้นะ มันต้องมีปุ่มอะไรแน่ๆ งั้นนับสามนะสามว้าว หายไปไหนอะทรีซี่ เคลลี่ ไปอยู่ในหนังแทนแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ ชาเลนจ์ช็อกโกแลตฟองดู <laughs> Enjoy นะจ๊ะ โห แม่เจ้า ไอศครีม soft serve สี pink น่ากินจงเบยอะแล้วดูเค้กสายรุ้งของเคลลี่โอ้ยอยากจะกินทั้งสองเลยอะ ดูดูสิน่ากินชะมัด ยอดไปเลยอะ ขนาดนั้นเชียวเหรอ ฉันลองหน่อยดิ slice เออเยี่ยม perfect อ่ะฉันพร้อมจะจุ่มแล้ว ว้าว หอมอ่ะอืมอร่อย เธอรู้ไหมว่ามีอะไรจะดีไปกว่าไอศครีมแล้วก็เค้กก็เค้กไอศครีมไง <laughs> เธอทำให้ฉันประหลาดใจจริงๆเลยนะเป็นความคิดที่เยี่ยมมากเรามาตกแต่งเค้กกันดีกว่านะ แล้วก็ตัดแบบนี้อ๋อฮะแบบนี้แหละสองอันเลย เอาไปอีก ว้าว <gasps> เกือบเสร็จแล้วล่ะ ทีนี้ก็ถึงจุดไคลแม็กซ์ของเราใช่แล้ว ได้เวลาราดซอสช็อกโกแลต สาวๆนี่มันเจ๋งมาก ฉันจะแทบรอไม่ไหวแล้วเนี่ย เทเลยว้าวมันสวยแล้วก็น่ากินสุดๆเลยอะเป๊ะปังมาก ถึงเวลากินโอ้โอ้อยากจะถามพอดีเลยกินได้อร่อยนะจ๊ะ กินเผื่อผู้บรรยายแสนสวยคนนี้ด้วยนะจ๊ะ เปิดแล้วนะว้าวอมยิ้มเยอะแยะเลย น่าอร่อยจริงๆอ่ะงั้นจบเลยนะ อืมช็อกโกแลตแสนพิเศษนี่อร่อยสุดๆเออน้ำลายไหลอ้าวฉันก็ได้ candy เหมือนกันสีรุ้งมาเลยอ่ะเจ๋ง <laughs> งั้นแกะเลยนะ หอก็เล็กๆน่าจะเข้ากับช็อกโกแลตดีนะแม่แม่แม่เทรซี่เธอนี่ดูสนุกสนานอมยิ้มเชียวนะ <laughs> ในทางกลับกันเอ่อตัดภาพมาที่เคลลี่ เมื่อว่าเธอกำลังจะประสบปัญหาการจุ่มยิ่งเล็บยาวๆของเธอนั่นแล้วเยอะ ฉันว่าเธอต้องหาวิธีอื่นแล้วล่ะจ๊ะเคลเออฉันน่าสงสารเธอจริงๆเลย เออฉันรู้แล้วแค่เท candy ทั้งหมดลงไปในชามแบบนี้เออแล้วไง ก็ใช้เล็บยาวๆให้เป็นประโยชน์ไงติดมันเข้าไปเลย ทำไปเรื่อยๆ ใก <laughs> ล้เสร็จแล้ว ชะแดน candy nail <laughs> แล้วรู้ข้อดีของมันไหม ก็แบบนี้ไง <gasps> เคลลี่เธอนี่มันฉลาดสุดๆเลยอร่อยจังฉันนี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย หอฉันก็ทำได้เหมือนกันอ๋อต้องใช้แบบนี้ เฮลดูดิเธอมีแท่งอมยิ้มให้จับอยู่แล้วจะทำไปเพื่ออะไรเนี่ยเทร อ้าวเคลอย่าไปแกล้งเพื่อนสิเฮ้ย <laughs> ก็มันตลกอ่ะ เฮ้อเออน่าฉันอ่ะ sorry นะจ๊ะเทร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย อืมว้าวเออแหละล่ะ มาจุ่มเลยดีกว่า โอ้โหน่ากินอ่ะเป็นไงบ้างเทรซี่ อร่อย ฉันบ้าง <laughs> มันก็น่ากินอยู่หรอกนะแต่ต้องมาจุ่มน้ำช็อกโกแลตนี่นา เฮ้ยโชคดีนะเพื่อนสาวสงสารต่อมรับรสของเธอจริงๆอ่ะฮะมามามาไม่เข้าอ่ะแต่ฉันมีไอเดียแล้วด้วยชีสซอสขวดนี้แล้วก็บีบโอ้ใช่ เปลี่ยนจากช็อกโกแลตให้เป็นชีสต้องทำให้ไก่ทอดอร่อยขึ้นรวมทั้งโดนัทด้วยหรือเปล่า เออไม่มั้ง <laughs> อ้าว ของกินพวกนี้ก็ดูไม่แย่นะ ผลไม้ขนมแล้วก็ผักแปลกอะไรอย่างเนี้ยฉันรู้ว่าจะไม่อยากกินอะไร แต่ทางเลือกของเราวันนี้ขึ้นอยู่กับป้ายที่จับได้ละ ฮะฉันได้สตรอเบอรี่โอ้ยโชคดีเป็นบ้าเข้ากันฝุดๆ เคลลี่ตาเธอแล้วจ้า บอกเคลลี่ล้อฉันเล่นใช่ไหมเนี่ยให้ตายสิจุ่มก็ได้ทนดูมาได้แล้วค่ะ แต่ผู้ติดตามใน ติ๊กต็อก ของฉันชอบอะ <laughs> เฮ้ยอย่าสิอายชาวบ้านเขานะ อ๋อรู้แล้ว แค่เอาป้าย ไอโฟน ไปวางไว้กับกล่องป้ายของเทรซี่ ถึงตาเธอแล้วเพื่อนเปิดเลย <gasps> ไม่ challenge ก็คือ challenge อะนะ ต้องจุ่มโทรศัพท์ของเธอแล้วล่ะถ้าจุ่มไปแล้วคลิปของเคลลี่จะหายไปหรือเปล่านะ เทรซี่เอา ไอโฟน จุ่มช็อกโกแลตของจริงดูท่าไม่ดีแล้วล่ะเออเออมันพังซะแล้วโจโจโจเทรซี่ ฉันเลยสงสารเธอจริงๆ อมยิ้มเนี่ยก็อร่อยขึ้นมาทันตาเลยนะ <laughs> โอ้โหแม่เจ้าทำไมมาถึงได้ใหญ่แล้วก็น่ากินขนาดนี้มาดูกันเลยแต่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 ทำไมของเคลลี่มาถึงแค่จิ๋วเดียวอะเธอได้ขนมเยอะแยะเลยอะเธอก็ได้เหมือนกันเหรอเทรซี่เจ๋ง มาจุ่มกันเลยดีกว่าอืมเครื่องเล็กก็จริงแต่ไม่เป็นอุปสรรคเลยฉันจะจุ่มด้วยโหสาวๆอร่อยกันเชียวนะกินกันช้าๆก็ได้พวกเธอจะเร่ง speed ไปแล้วนะเฮ้ย อ้าวขอจุ่มกับเธอได้ไหม ไม่ของเธอหมดแล้วก็ไม่ต้องจุ่มสิ ก็ได้งั้นฉันใช้วิธีของฉันก็ได้ขอดีๆไม่ให้ใช่ไหมะ ไปเลยลูกแม่โอ้โอ้ โอ้เธอแอบจุ่มได้แล้วไอเดียดีนี่แคลลี่อ่า อร่อยวิธีนี้ก็ได้ผลดีจริงๆเลยนะเนี่ย มาทำอีกดีกว่า เหรอเดี๋ยวนี่มันอะไรอ่ะ นี่จะต้องเป็นของยายเพื่อนหัวขโมยแน่ๆเอาปลาไปกินแทนก็แล้วกัน เอ่อตกปลาของจริงปะเนี่ย อ๋อ จำได้แล้วฉันนี่ก็เก่งเอาเรื่องนะเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยกินปลาอร่อยไหมจ๊ะ เปิดเลยเปิดเลย มากระรองให้คะแนนว้าวเลยค่ะมันน่ากินมาก
Hmm.
เคลลี่เปิดบ้างสิ ให้ตายสิข้าวโพดเหรอหลอฉันเล่นใช่ไหมเนี่ย เสียใจด้วยนะจ๊ะเธอจ๋า อ้าวเฮ้ยร้อนร้อนอ่ะ อ้าวฉันคิดออกแล้วมันต้องแบบนี้สิ ช็อกโกแลตร้อนๆกับข้าวโพด เธอจะทำอะไรอะเคลลี่ก็รอดูสิแล้วคุณผู้ชมจะไม่เชื่อสายตาแน่นอนป๊อปคอร์นช็อกโกแลต Amazing สุดๆเคลลี่ฉันขอกินด้วยได้ไหมเสียใจนะจ๊ะเทรซี่ฉันไม่แบ่งเธอหรอก กินด้วยก็ไม่ได้ใจร้ายอะ เปิดแล้วนะ ว้าวคัพเค้กน่ากินจุงอ่ะ อยากกินงั้นจุ่มเลยก็แล้วกัน อือหืออร่อยเหมือนฉันอยู่บนสวรรค์เลยอะ เคลลี่ถ้าเปิดสิ เย้ เออหัวหอมจริงเหรอนี่มันแกล้งแกชัดๆเลยอะต้องกินจริงๆเหรอเนี่ยเออแค่กลิ่นฉันก็จะเป็นลมแล้ว โชคดีนะจ๊ะเคลลี่กัดเข้าไปแล้วเยอะ รสชาติแย่มาก ฉันขอคัพเค้กเธอบ้างได้ไหมเทรซี่ หีก็ได้เพียงอ้าวช็อกโกแลตของฉันน่ะแล้วฉันจะเอาที่ไหนจุ่มกันล่ะเนี่ย แล้วฉันก็จะไม่เธอได้ฝั่งของฉันแน่นอนเว้นแต่เธอจะแบ่งคัพเค้กให้ฉันน่ะนะก็ได้เอาไปเลยปะแล้วทีนี้ ฉันจะจุ่มได้หรือยังอะขอเถอะนะ นะ อ๋อได้นั่นมันไม่ใช่เวทมนต์นี่นะแต่มันเป็นแค่ภาพลวงตาจากกระดาษ และนี่ก็หมายความว่าเคลลี่ได้คัพเค้กฟรีๆไปเลยจ้า <laughs> ขอขนมหน่อย โอเค โอ้แม่เจ้า ปราสาทขนมในฝันเหมาะกับคนรวยอย่างฉันจริงๆเลยฉันไม่ได้หรอ จะกินให้อิ่มหนำสำราญไปเลย เปลือกเหรอใหญ่ขี้งก กินคนเดียวไม่แบ่งใครเลยขี้เหนียวสุดๆเลย แถมยังเอาเปลือกมาเยาะเย้ยอีกอะ ได้ งั้นโชว์ skill การเย็บผ้าขั้นเทพสักหน่อย เรียนมาตั้งนานเพิ่งจะได้ใช้จริงก็วันนี้แหละเกือบลืมวิธีเย็บเลยอะ ดูสิสวยเหมือนของบาเลนซิเอก้าเลย รักจริงค่ะแม่ขาอยากลองใส่บ้างอะ เจ้าชายขี่ม้าขาวมารับองค์หญิงแล้วพะยะค่ะ เอ่อไม่ใช่คุณนะคุณอามินาผมมารับเจ้าหญิงเจสต่างหาก โทษทีนะมีนา ชุดเธอนะมันดูเชยเป็นหน่อยนะไม่ดึงดูดเอาซะเลย เปียวเปียวเปียว <laughs> ฟองดูและ แคนดี้ช็อกโกแลตห่อทองสไตล์คนรวยว้าวช็อกโกแลตโชคลาภเศร้าอ่ะ ได้แค่นี้เองเหรอ จุ่มฟองดูดูก็ได้ แป๊บหนึ่งนะขอใส่ผงทองคำลงไปก่อน เจ๋งอ่ะนี่มันฟองดูหรือว่าเครื่องหล่อทองกันแน่ ดูสิกลายเป็นทองหมดเลยอ่ะ จะว่าไปแล้วก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ปังอ่ะรีบจุ่มเร็ว ถึงจะมีแค่ชิ้นเล็กๆชิ้นเดียวก็เถอะยังไงก็เลิศอยู่ดี จุ่มแล้วนะ อืมอร่อยฝุดๆเลย เจส เดี๋ยวเฉพาะคนรวยเท่านั้นนะ เฮ้ยไม่แฟร์เลย คิดออกแล้ว ปิดเครื่องซะหน่อย นี่คุณกาดช่วยเช็คดูหน่อยสิ รอสักครู่นะครับ ไม่ เอ่อโทษทีนะ สมน้ำหน้าไอ้กาก พอกันทีผมลาออก ที่ผ่านมาคุณไม่เคยเห็นค่าผมเลยผมจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว จบกันเงินก็ซื้อผมไม่ได้อีกต่อไปไปก่อนนะอย่าคุณหนู อะไรเนี่ยได้แค่นี้อีกแล้วเหรอได้ขนมช็อกโกแลตกล่องโตโต เป็นคนรวยเนี่ยชีวิตดีดีใจเย็นไม่ต้องรีบ น้ำลายไหลเลยสิ โถ่เซ็งอ่ะ แต่เอ๊ะแบบนี้ก็น่ากินเหมือนกันนะ เป๊ะทุกองศาเลย perfect จุ่มช็อกโกแลต อืมไม่ผ่าน รสชาติหมาไม่แดกเลยล่ะค่ะสมน้ำหน้า ได้ เอาชีสร้อยปีไปกินซะ ชอบเลยสิเอ่อพร้อมยังเตรียมตัวกินได้เลยหรอส้วมแตก ขอที่ปิดจมูกหน่อยเร็ว แมสนี่ก็ไม่ได้ช่วยเลยนะ ทำไมฉันต้องมาทนกับกลิ่นเหม็นเน่านี่คนเดียวด้วยล่ะเนี่ย เอาตัวออกไปเลย คำเตือน อย่าเพชร ไปแล้ว เหม็นชะมัด กลิ่นน่าจะหายแล้วนะ <laughs> สลบเลย เปิดเลยไข่ทองคำเหรอว้าว Amazing มาก ไข่จิ๋วไซส์มินิ ดูฉันสิ ได้ของดีทุกรอบเลย เอาเลยนะแกะเลยดีกว่า <gasps> เลิศ รีโมทเหรอหากดปุ่มนี้หรือว่าปุ่มนี้ปอกเปลือกไข่แล้วก็จะได้แก้วสุดหรู อร่อยฟินเวอร์ เหลืออีกอันนึง ไม่ นี่จะต้องเป็นเพราะรีโมทต้องคำสาปแน่เลย ปิดปิดเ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 ปิดปิดปิดเฮ้ยอยากจะบ้าตาย เอานะ เฮ้ยฉันชักจะทนไม่ไหวแล้วนะ อาเมนะหยุด พอกันทียายมีนะต้องโดนเอาคืนซะบ้างด้วยรีโมทมินิปุ่มไหนดีนะคอยดูนะ โอ้ไม่ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่ เป็นกระดาษแล้วก็อดกินแล้วสิเนี่ย พร้อมแล้วเปิดเลย ไข่เหรอเศร้า ได้เวลาจุ่มสตรอเบอรี่ฟองดูของโปรดเลย อร่อยอ่ะหม่ำเลยกินให้หมดนะจุ่มอีกยังเหลืออีกเยอะเลย ฉันก็อยากกินแบบนี้มานานแล้ว ดีเลยได้กินสักทีอะ <laughs> อร่อย ฮะหายไปไหนกันล่ะเนี่ยลองอีกทีสิ งอมงอม อร่อย อ๋อ อยากกินไข่ฟองดูไหม แจ๋ว เอาไข่ไปกินแทนเลยนะจ้าเพื่อน <laughs> ตื่นเต้นจังอะ ไม่อยากจะคิดสภาพตอนยายนั่นกินเลย <laughs> กินเลยนะ เฮ้อไข่เต็มปากเลย ขาวจะมัด เออไม่กงไม่กินมันแล้ว เปิดแล้วนะ ฮะบล็อกโคลี่เหรอและเหม็นสุดๆยุย อ๋อโดนัทจานเบอร์ สีสันน่ากิน โชคดีสุดๆเลยอะ เคล็ดลับความอร่อยจุ่มช็อกโกแลตอร่อยมาก อยากชิมบ้างอะ เน่คุณไม่น่าช่วงนี้คุณกำลังฟิตหุ่นอยู่ต้องงดของหวานนะครับ ถ้าอยากไปโชว์หุ่นที่งาน fashion week แล้วก็ห้ามกิน เอ่อก็ก็ได้ ชิ้นเดียวไม่เป็นไรมั้ง ไม่ได้ งั้นเอาให้เจสเลยแล้วกันนะกินเต็มที่เลยนะครับ ส่วนคุณมีน่าต้องกินผักเยอะๆนะ คุณครับผมขอเออเอาไปเลยค่ะ สมรู้ร่วมคิดกันเหรอเนี่ย แย่มากเลยนะพวกเธอ เชียร์สอร่อยฝุดๆเลยอะ ฟินมากงอม กินอีกชิ้นดีกว่า เร็วเข้ารีบกินเข้าไปเลยนะ งอม อืมดีมากอยากสวยก็ต้องเชื่อฟังเทรนเนอร์เอาไว้ นี่เป็นฟองดูที่สวยเลิศอลังการงานสร้างมากรสมะพร้าว white chocolate หอมหอมอ่ะได้แค่นี้เองเหรอ ดูของฉันสิ กินก่อนแล้วกันนะจุ่มเลยนะน่ากินเนอะ กรอบกรอบจุง เอาไงดีอะ ต้องใช้ลูกปิงปอง ช่วยแม่ด้วยนะลูกนะ ตกแต่งให้เหมือน candy เหมือนนะ แอบใส่ลงไปในจานของยายอามินะแล้วก็รอ หม่ำเลยนะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ๋อใช่แล้วต้องลงแข่งปิงปองสักหน่อยเอ่อแข่งกับแชมป์โลกเลยเหรอเนี่ย สู้ขนาดจ้ะเพื่อน ฮะพลาดเหรอ ทำไมอ่ะเบื่อที่สุดเลย เป็นแชมป์มาตลอดมาแพ้คนกากอย่างเธอได้ยังไงอะ เอ่อที่ฉันวางแผนมันไม่ใช่แบบนี้นี่นา ฮ่าอ๋อใช่ เยลลี่น้ำผึ้งพิเศษอะ หุยท้องทองอะ หนึบหนับอร่อยรสประเสริฐสี โอเคได้เวลา
หืม
จุ่มช็อกโก้ลุยเลยลุยเลย ดูน่าทึ่งสุดๆเลยอร่อยมะ อร่อยยิ่งกว่า ทั้งหมดนี้คือได้ เอ็ม แอนด์ เอ็ม หนึ่งห่อเองเหรอ จากฮาโลวีนเมื่อปีที่แล้ว โธ่ไม่แฟร์เลย ฉันเลยอิจฉาไลล่าตอนนี้จริงๆเลย ไม่ต้องห่วงคิดแผนดีๆออกแล้วแค่เติม เอ็น แอนด์ เอ็ม ให้เต็มขวดใช่ step ที่สองเติมช็อกโกแลต ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มสักบาท จะ work จริงๆหรือเปล่าจ๊ะ คอยดูเถอะ ก่อนที่จะมาลองชิมที่ขาดไปไม่ได้เมนทอสโอ้แมรี่เล่นกับของเย็นเลยเหรอ หมดห่อเลยทนเย็นได้ยังไงถามจริง พร้อมนะ ช็อกโกแลตเย็นลงทันทีด้วยลมที่แผ่วเบามาเช็คกันเลย เป็นเยลลี่ double ช็อกโกแลตลูกอมเยลลี่ฟินเฟอร์ ฮะเธอเป็นอะไรอ่ะ เอ่อหายตัวแข็งแล้วเหรอ
อืม
โทษนะ เอาเสื้อกันหนาวหน่อยมากับชาร้อนๆสักแก้วนะ <laughs> เอาเลยนะ ฉันได้ดอกกุหลาบเหรอ ส่วนของฉันได้ช่อขนมช็อกโกแลตช่อยักษ์อะวิเศษอย่างกับฝันไปเลยนะ เอาเจ้าเนี่ยลงไปจุ่มในช็อกโกแลตก็ได้ ช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตคลาสสิกสุดๆเลยอือใช่ <laughs> กัดหนึ่งคำและเลียชิมรสโอชา ตาฉันบ้างนะ หวังว่าเธอจะได้หม่ำดอกไม้ <laughs> หนามเต็มปากแน่เลย เอ่อเอ่อนี่เธอ
อืม
ออกไปให้พ้นนะ พันช่วยด้วย เธอข้างหลังเธอ ไลล่าฉันให้เหรอ
หืม
เธอนี่ใจกว้างจริงๆเลยนะแมรี่โถ่ เออฉันว่าหน้าเธอดูไม่ได้แล้วล่ะ หา เค้กปอนงามๆที่ทำมาจากทองคำกับเค้กหน้าตาอัปลักษณ์
อืม
เฮ้ยแย่ที่สุดเลยอะ เค้กของไลล่าแค่ชิ้นเดียวก็แพงหูฉี่แล้ว โอ้ถามจริงและข้างในก็เป็นสีรุ้งด้วยนะคะ เคลือบด้วยช็อกโกแลต ใจละลาย อืม
อืม
กลับมาที่แมรี่กับผักของเธอ หยืยสุดๆเลย บางทีช็อกโกแลตอาจจะช่วยได้ โอเคมาดับรสชาติน่ากลัวด้วยช็อกโกแลตแสนอร่อยกันดีกว่า ทำดีมาก เคลือบเค้กให้หมดเลยดีกว่าเทลงไปเลย จะได้ไม่ต้องเห็นไม่ชอบผักนี้ซะเลยอ่ะ มันดูดี แบบเยี่ยมสุดๆเลย อ๋อฉันก็ว่างั้นนะ ฮะนี่เธอจะแลกเหรอรู้หรือเปล่าว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะ หลอกสำเร็จ เอาละจะเริ่มทานแล้วนะคะ ทั้งคำจะแตกบล็อกโคลีชิ้นใหญ่ ฮะไม่ไม่ เฮ้อหลอกฉันเหรอ แมรี่สมน้ำหน้า <laughs> อะไรอ่ะ ชุดน้ำชาสีทองไง อย่าบอกราคาเฉียวนะเดี๋ยวจะเป็นลมเอาฉันได้เซ็ตธรรมดา เหมือนอย่างเคยสินะแต่เดี๋ยวเติมช็อกโกแลตได้แค่นี้แหละที่ต้องการน่ะ ใส่มัชเมลโล่ด้วย <laughs> ชอบจริงๆแหละอะไรแบบเนี้ยมา ฮะ เจนนี่ ให้ทุกอย่างที่ปรารถนา <laughs> ฉันได้เป็นนายหญิงของเจนนี่ตัวจริงอะฉันขอขอขนมเยอะๆเลย โอเค ว้าววิเศษเหลือเชื่อขอบใจนะจ๊ะเจนนี่โอ้โหโอ้โห หม่ำกันเลย เฮ้ยเจนนี่อยู่ไหนกันนะ เจนนี่อยู่นี่จ้าเจนนี่ไม่ happy เลยทำไมช็อกโกแลตเต็มตัวแบบเนี้ยเธอ ฉันขออันนู้นอันนี้แล้วก็อันนั้นด้วยนะ <laughs> ได้ฝันไปเถอะนะคนอย่างเธอจะต้องเจอแบบนี้ ฮะ ซองขนมเปล่า ขอบใจนะไอ้ยักษ์ลวงโลก อ๋อว้าวชิ้นพิเศษใส่ทุกอย่างเลยได้พิซซ่าธรรมดาหน้าตาบ้านๆ
อืม
เฮ้ยไม่แฟร์เลยอะ ช็อกโกแลตเคลือบช็อกโกแลตคือดีอ่ะอ๋อสุดยอดคิดสิแมรี่ <gasps> ใช่ จะจุ่มชีสลงในช็อกโกแลตเหรอบ้า ถ้าเอามาเคลือบแบบนี้ก็ว่าไปอย่าง เออเออเอองมงม จริงงาม ยังมีอีกนะนี่เธอจะม้วนพิซซ่าไปทำอะไรอ่ะกล้องส่องทางไกลปะเนี่ย ทำเป็นหล่อนะสิถามได้ ช็อกโกแลตล้วนๆช็อกโกแลตเน้นๆน่ะ <gasps> เยี่ยมไปเลยอ่ะ ลองทำบ้างดีกว่า ก็เอาเลยสิดูดดูดแล้วก็ดูด ฮะ นี่เธอยายตัวขี้อิจฉา ทองคำแท้แท่ง ทองแข็งจริงๆอะนะกินได้เหรอดูฉันสิบาร์ช็อกโกแลตกินได้ จุ่มเลยเออเออเอออร่อยห่อ มีแต่ขนมเต็มไปหมดเลย
Mm.
ไลล่าของเธอเป็นไง เฮ้ย แข็งมากกัดไม่เห็นเข้าเลยอ่ะ
หืม
นี่แมรี่มาแลกกันดีกว่านะ ทองแลกช็อกเหรอ ได้เลย <laughs> กำลังจะกลายเป็นเศรษฐีนีแล้วสิเรา เปลี่ยนกันแล้วโอเค ในที่สุดก็ได้กินน่ะอ๋ออ๋ออ๋อ ดื่มด่ำรสชาติราวกับขึ้นสวรรค์ <sighs> มีขนมอยู่ข้างในด้วย ว้าวโดนใจขั้นสุด ดูจะ happy สุดๆเลยนะ แต่ว่าฉันไม่ปลื้มกินไม่ได้อ่ะยายงูพิษเอ้ย โทษทีนะจ๊ะ
Mm.
ทองคำแท่งเหรอ <gasps> ขายทอดตลาดเอาเงินมาซื้อของที่เราต้องการได้นี่นาโอเคจะได้อะไรกันนะ <gasps> น้ำพุสีทอง
Mm.
number one เลย ยังไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ เดาว่าเธอคงเสียดายเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะจ๊ะไลล่า เพียบเลยเป็นไงล่ะยะฮะสวาปามได้เต็มที่ แกะซองหนมออก ทั้งชีวิตไม่เคยกินขนมฟินเบอร์นี้มาก่อนเลย โทษทีนะจ๊ะไลล่าเธอน่ะพลาดโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตแล้วล่ะ อร่อยชนไม่อยู่เลยหีปะโถย ลูกโป่งกับช็อกโกแลตล่ะมาคู่กันฉันละชอบชอบ
หืม
ได้ลูกโป่งหลายใบเยอะจนทำโชว์ได้เลยมั้งเนี่ย
Mm.
ฮะได้แค่ใบเดียวโถยเอ่อหน้าเขียวปีเชียว ใจเย็นๆนะจ๊ะ
Mm.
เธอทำได้นะจ๊ะไลล่า พยายามเข้า ได้แล้ว ทีนี้ก็ เคลือบลูกโป่งด้วยช็อกโกแลต น่าสนใจอ่ะ หวังว่าผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างที่คิดเอาไว้นะ ใช่ พอเอาลูกโป่งออกเราก็จะได้ ไข่ช็อกโก้ขนาดยักษ์ถึงตาฉันสำแดงฤทธิ์บ้างแล้ว เป่า ไลล่าทำอะไรอ่ะ ผ่าครึ่งอย่างระมัดระวัง ทำยากนะจือวะนะ ตอนนี้ก็ได้ชามที่สมบูรณ์แบบ เดาได้ไหมจะใส่อะไร ซุปช็อกโกมาเสิร์ฟแล้วค่ะ โอ้โห ดูน่ากินอะไรเบอร์นี้คะเนี่ย แมรี่ ได้เวลามาทำไอศครีมโคนแล้ว ชะดาน ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปอีกหนึ่งชั้น ใช่ และขนม sprinkles ไอเดียไม่เลวเลยนะคะ อ๋อ ทีนี้ยิ่งเพิ่มช็อกโกแลตก็ยิ่งห้ามพลาดเด็ดขาด โดยเฉพาะช็อกโกแลตในคุกกี้ น่าฟินสุดๆเลย ชามนมช็อกโกแลตอร่อยห่ออย่าบอกใคร เออเออหนักเป็นบ้าเลย ใช่ ต้องใช้เวลาตั้งนานกว่าจะเคลือบช็อกโกแลตได้หมดอ่ะ อ๋อ น่ากินจังเลยอ่ะ ขอฉันบ้างได้มะ ได้อะไอติมยักษ์
หืม
คุ้มจริงๆ และง่ำ แมรี่ <laughs> ขอบคุณมากนะจ๊ะที่มารับชมกันในวันนี้ เราปล่อยคลิปใหม่ๆออกมาตลอดเลย เพราะงั้นอย่าลืมกด sub แล้วกดกระดิ่ง คอมเมนต์กันได้เลยนะจ๊ะ แล้วเจอกัน